เป็นไฟหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในโลกจะตายหมดเลยใช่ไหมไม่เหลืออะไร ก็เกิดโลกมาครั้งที่สอง จะมีมนุษย์หินอะ
อืม
มนุษย์หินไอตัวใหญ่ผ้าเสื้อผ้าไม่มีใส่จะไปฆ่าสัตว์ได้หนังสัตว์ได้เป็นเสื้อผ้า บ้านก็ไม่มีอยู่จะอยู่ในถ้ำ ก็เวลาดังไฟก็ไม่ ไฟมนุษย์ปัจจุบันจะใช้ไฟแช่ใช่ป่ะแต่มันไอ้ถ่านหินอะ
อืม
ถ่านหินจะเป็นไอ้สะเก็ดจะเถเขาทบก็ จะไฟ ก็ โยมในหินใต้ก็เหลือมนุษย์ปัจจุบันนะ ในป่าเนี้ย
อืม
ก็ถ่านหินก็คือเคยได้ยินโรงไฟฟ้าถ่านหินที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะ
ครับ
ก็คือเขาใช้ถ่านหินผลิตกระแสไฟฟ้า
แล้วเถาวัลย์อยู่ตรงไหนครับ
ก็เหลือมนุษย์ปัจจุบันที่เหลือตรงไม้เนี่ย
อืม
จำไว้นะ ก่อนออกมีตอบคำถามนะ
เดี๋ยวก็สอบ
ก็แต่หินก็คือทำไมรัฐบาลไม่ให้ผลิตมากนะมันกระทบถึงสิ่งแวดล้อมอ่ะ ก็คือผลิตมากแล้วควันไปอยู่ข้างบน
ใช่
เวลาฝนตกมา